Bubbles, bubble tales, bubble tales, bubble tales. Let's join Bubble Tales, Bubble Tales, Bubble Tales. La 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 la. Let's join Bubble Tales, Bubble Tales, Bubble Tales. Bubble Tales.
เฮ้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 
วันนี้เป็นวันหยุด เราควรจะทำอะไรพิเศษให้เด็กๆกินสักหน่อย เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าในนี้มีอะไรบ้าง มีไข่ มีนม น้ำส้ม โอ้แล้วนี่อะไรล่ะ โอ้ มีเนยด้วยนะ อ้อหลายอย่างเลย เอ๊ะแล้วในช่องแข็งมีอะไรอีกเดี๋ยวดูก่อน โอ้ในช่องแข็งนี้ก็มีไอศครีมตั้งหลายอย่างเลยไอศครีมสตรอเบอรี่ช็อกโกแลต ว้าว อย่างนั้นเราทำเค้กดีกว่า นี่เราตอกไข่ใส่ลงไปแล้ว ทีนี้เราก็ต้องใส่นมผสมลงไปอีก เดี๋ยวเอานมมาก่อน แล้วเราก็เทนมลงไป โยเกิร์ตลงไป คนให้เข้ากัน แล้วก็เข้าไปอบ ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเค้กสุกหรือยัง นี่ไงเค้กของเราเสร็จแล้ว เค้กช็อกโกแลตสตรอเบอรี่น่ากินที่สุดเลย แต่งแล้วสวยมากเลย ไปเอาไอติมมากินด้วยดีกว่า โอ้นี่ไงไอศครีม เอาไปหลายๆถ้วยเลยนะ เด็กๆ วันนี้กินอาหารกันให้หมดเลยนะ ได้ข่าวว่าแนนนี่เขาจะทำขนมเค้กให้พวกเรากัน อุ๊ยจริงเหรอคะคุณอาหนูอยากกินจังเลย ใช่จ้ะ น้าได้กลิ่นหอมฟุ้งมาแล้วล่ะ มาแล้วค่ะขนมเค้กสำหรับทุกๆคน โอ้โห สุดยอดเลยแนนนี่ ใช่ค่ะ เค้กน่ากินจริงๆเลย ขนมเค้กอร่อยจริงๆด้วยแนนนี่ ใช่จ้ะ ยิ่งทานกับไอศครีมยิ่งอร่อยใหญ่เลยนะ ขอบคุณมากค่ะ เย้ดีใจจัง ทุกคนทานขนมเค้กกันหมดเกลี้ยงเลย ใช่ค่ะที่แนนนี่อร่อยมากเลยค่ะวันหลังทำอีกนะคะ ได้เลยจ้ะ
ถ้าชอบ Bubble Tale อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย